สวัสดีค่ะพบกับพี่เอวิวเลยนะคะ วันนี้พี่เอวิวก็จะมาแจกบ้านค่ะ ซึ่งนี่ก็จะเป็นบ้านปาร์ตี้นะคะ ซึ่งก็เป็นบ้านปาร์ตี้ธรรมดานี่แหละเออต้อนรับจะเป็นแบบ ป้ายต้อนรับนะคะ อ่านี่ก็จะเป็น ก็คือแบบสร้างประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ ของแบบของอาจจะไม่เยอะนะ แต่ว่า แต่ว่าก็ก็ก็สวยนะ เออ เอาไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่วิวก็ จะเอามาทำละครสั้นนะคะ สำหรับใครที่อยากให้พี่วิวไปเที่ยวบ้านนะคะ ตอนนี้นะคะเรียบ เรียบ รีบสร้างเลยนะคะ เอามาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ถ้าใครเนี่ยจำ ไอ ดี ไม่ได้ไปดูคลิป สอนก๊อป ไอ ดี เลยนะคะ ว่าเออจะก๊อป ไอ ดี ยังไงโดยแบบไม่ต้องจำนะคะ อืมก็ มีเสียงรบกวนนิดหน่อย เสียงรบกวนนิดหน่อยแหละ อืม อ่าไปดูข้างบนกันค่ะ นี่ก็จะเป็น เอ่อ ข้างบนไม่มีอะไรเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบหอนอนนี่ มีที่นอนด้วยนะคะ อันนี้พี่ก็ตั้งใจทำเหมือนกันนะคะ ทุกคนต้องมีความตั้งใจถึงมันจะออกมาไม่สวยก็ตามค่ะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เอาต้นไม้มาตกแต่ง อันนี้ก็จะเป็นแบบ เขา <laughs> เอามาทำเฉยๆอะเออ เขาเอาไว้แบบ เหมือนโรงแรมอะทุกคน เหมือนโรงแรมอะเออโรงแรม ปาร์ตี้ก็จะมีโรงแรมใช่ป่ะ เออมันก็มีเออหอนอนใช่ไหม เออ วันนี้ลงคลิป รัวๆเลย <laughs> ลงคลิปรัวๆนี่ก็จะเป็น น้องเป็ด มีข้างหลังด้วยนะทุกคน นี่เป็นข้างหลังข้างนั้นก็จะเป็นต้นปาล์มนะคะ แล้วคือแบบต้นซากุระอะไรมาเกิด มาเกิด ตรงพื้น มันต้องเกิดแบบ ในหญ้าไม่ใช่หรอมาเกิดตรงเนี้ย เออก็แบบ <laughs> คืออะไรก็แบบ ทำมั่วๆนะคะ จินตนาการเอา ในก็จะแบบเอ้ยสวยไหมทุกคน ถ้าไม่สวยพี่ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ นี่ตรงนี้ไปไม่ได้แล้ว เป็นเพื่อนเพื่อนบ้านข้างๆบ้านหัวใจนะคะ คือแบบบางงานปาร์ตี้อ่ะเดี๋ยวตกเขานะ เพราะไหลมันอยู่ในเขาไงเออ ใน ก็ ถ้าอยากให้พี่ไอวิวสร้าง Live Music Club อีกก็คอมเมนต์กันมานะคะ อ่าเมื่อกี้ลืมแจก ไอ ดี นี่ ไอ ดี ค่ะ มองเห็นไหม มองไม่เห็นก็พี่ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะบ๊ายบายนะคะทุกคนเอาแหลกแหลกแหลก รีบสร้างนะคะ